ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงหน่อยครับ
ค่ะ การแสดงชุดนี้นะคะ
นี่
ชื่อว่ากิตดาอภินิหารค่ะ
ชุด ครับเป็นการแสดงของน้องๆในกลุ่มนาฏศิลป์ นะครับของโครงการรักป่าสร้างคน
ค่ะ 84ตำบลวิถีพอเพียงตำบล
บางหัวเสือครับผมสมุทรปราการ
บางหัวเสือจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
นะครับก็ผ่านไปนะครับการแสดงก็เดี๋ยวเดินขึ้นมาด้านหน้าเลยครับตอนนี้ต้องให้ set up ทางด้านหลังนี่จะเป็น
ใช่แล้ว
การแสดงในชุดที่บอกว่าเป็นชุด ส้มตำระเบิด
ใช่แล้วอีก
ปะทะกับ ส้มตำลำซิ่ง
ส้มตำลำซิ่งค่ะ
นี่ต้องคอยดูกัน
ค่ะฝีมือรสชาติ
รับรองครับ ฝีมือรสชาติไม่ต้องพูดถึง
ทำไมคุณ
เน้นลำอย่างเดียว
เรารสชาติ
ก็เพราะมัวแต่ลำแล้วน้ำปลาใส่ไปเท่าไหร่ลืมหันมาถามเพื่อนใส่ไปเท่าไหร่แล้วอะ <laughs> ลืมใส่ปลาร้าเกิน
คุณแต่ครกที่ตำเนี่ยผอ.แล้วก็หัวหน้าภาคสี่ภาคต้องชิมนะ
ฮะ
คุณไปพูดอย่างนี้แล้วเขาจะกล้าเหรอ
เคยถามผอ.บอกอย่ามาถึงฉันนะ บอกใครตามก็ชิมกันไปด้านหน้าเวทีจะทานก็ทานไปอย่ามาถึงฉันนะ
เออค่ะ
ต้องรอตอนนี้ยังครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นแชมป์นะครับเป็นแชมป์ของ ตำบลงานเจดีย์หน้าวัด
ค่ะ
มีแชมป์เก่า
อือฮึ
เนี่ยเขาเรียกว่า แม่เจ้ย
ค่ะ
เนี่ยเป็นแชมป์เก่า
แล้วแชมป์ใหม่
คนใหม่นี่เป็นผู้ท้าชิงนี่แม่แหลบ
อ๋อมาปะทะกันในวันนี้
แม่เจ้ยกับแม่แหลบ
คุณเขาแข่งตำหรือแข่งลำ
สอง ทั้งสองเดี๋ยวต้องคอยเอาใจช่วยกันครับชอบทางฝั่งด้านไหนรับรองว่าถ้าใครอยากจะชิมโบกมือทักขวักมือเรียกรำหน้านาค
อ่าค่ะ อ๋อค่ะ
รับตามงานงานไหนญาติน้อย รับรำหน้านาคทั้งหมด
เออค่ะ
นะครับ <laughs> รับงานบวชชอบขออย่างเดียวตังไม่เอา
เออขอรำ
เงินทองไม่ต้องนะรำหน้านาคตอนนี้มาดูลวดลาย
อืม อ๋อค่ะ
ฝีมือการตำและรสชาติต้องขอเสียงปรบมือกับการแสดงชุดส้มตำครับ
ค่ะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับชอชอ ไม่ต้องมากมายตามพริกกับกระเทียมดอกเทียมกลิ่นอายน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ ไทย ปรุงรสให้แซ่บหน่อยใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งคนของดีมะเขือเทศแล้วเข้าเอาถั่วฝักยาวเซลรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมหวนอยู่หน้าน้ำลายไหลจบตำราตำส้มตำลาวเอาตำรามา ไม่ทำเกินอัตรสของจะพอแค่อีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่แต่อยากป่วยเป็นไรอร่อยแน่จริง ปรุงรสให้แซ่บหน่อยใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งคนของดีมะเขือเทศแล้วเข้าเอาถั่วฝักยาวเซลรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยวนอยู่หน้าน้ำลายไหลตกตำราตำส้มตำลาวเอาตำรามา ไม่ทำเกินอัตรสของจะพังพอแค่อีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่แต่อยากป่วยเป็นไรอร่อยแน่จริงโอ้ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีวิเศษละลายที่ซื้อก็ลูกพ่อมองสับสับทอทอไม่ต้องมากมายทำที่กับกระเทียมก็เทียมกลิ่นอายน้ำตาลน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บทาปี ลงไปอย่าลืมใส่กุ้งเมืองบนของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวเสลรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัว กับข้าวเหนียวข้าวแตกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนอยู่หน้าน้ำลายไหลกับน้ำตำส้มตำลาเอาตำรามาไม่ทำเกินอันตรายระวังท้องจะพังพอแทบอีกนิดแล้วจะติดใจยาวยาวด้วยกันอร่อยแน่จริง
เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับโอ้โหการแสดงชุดส้มตำที่ซ้อมกันมาที่เซตกันมาหนึ่งเพลงจะต้องตำได้ประมาณ2ครก นี่2เพลงแล้วยังไม่เสร็จสักครก
รำเยอะไปหน่อย
มัวแต่รำอยู่นั่นแหละ พี่แล้วลูกพี่เนี่ยจะรับได้ไหม ฮะ ลูกของพี่แฟนพี่จะรับได้ไหม คุยกันมาแล้วอายเขาไหมเนี่ย ลูกก็ยืนร้องแล้วอายแม่ที่แม่โถทำอะไรไม่ปรึกษา
ลูกอายลูกอาย
ครับพี่อายเขาไหมเนี่ยไม่อายนะไปพักผ่อนล้างมือปลาร้าหึ่งเลยนะ เข้าห้องน้ำล้างมือก่อนนะ ไม่เผลอล้างก็เราแสบสะดุ้งเลยล่ะ
พี่เช่คะแล้วส้มตำจานที่ตำเนี่ยไปไหนแล้วอะหมดแล้วปะ
นี่เลยครับเดี๋ยวคุณป้าก็นั่งขี้ไหลพูดอยู่นู่นแหละครับ ยังกล้านะขึ้นมาบนเวที นะ อร่อยแล้วครับ ยังอร่อยอีกเลยครับ
เขามาด้วยกันเขาต้องชมกัน
ผมเห็นตอนที่ท่ารำผมกลัวเฉือนปืดนี่เข้านิ้วไปแล้วยุ่งเลย แล้วคุณป้าก็มาทำให้เขาขวัญเสียนะนักร้องนี่ก็อายแม่โอ้แม่ทำไมแม่ทำอย่างนี้ ไม่ไรรักแม่นะครับมาด้วยกันเห็นไหมครับโครงการรักป่าสร้างคน
ค่ะ ค่ะ84ตำบลวิถีพอเพียง
ทำให้แม่เป็นไปได้ขนาดนี้ ถ้าปีหน้ารับรองพ่อต้องมายกโต๊ะช่วยแม่รำโอ้
ทั้งครอบครัวค่ะ
เอาทั้งครอบครัวครับโครงการนี้ดีจริงๆ
ใช่แล้วรวมกันทั้งครอบครัว
นะครับมีดีทั้งครอบครัวเลยแล้วตอนนี้ยังการแสดงเรายังไม่หมด
ใช่ยังไม่หมดค่ะ
ยังมีการแสดงไม่ว่าจะเป็นจากภาคกลาง
ใช่แล้ว
จังหวัดสระบุรีก็ยังมา
สระแก้วค่ะพี่
สระแก้วขอโทษครับผมถ้าผมพูดถูกแล้วคุณจะแย้งเหรอ จังหวัด
จังหวัด
ขอบคุณมากครับจังหวัด
สระแก้ว
สระแก้วในตำบลอะไรครับ
หนองหมากฝ้ายค่ะ
ตำบลหนองหมากฝ้าย
ค่ะเป็นการแสดงของเยาวชนเหมือนกัน
ใช่ครับของเยาวชนนี่เป็นการแสดงชุดนี้เป็นชุดแบบอาจจะมาเงียบเหงาหน่อยหนึ่งแต่
ค่ะ นิดหนึ่ง
บทเพลงนี่ผมลองฟังช่วงมา set up ช่วงเย็นนี่โอ้โห ผลเขาแต่งเอง
ค่ะ
นะครับแต่งเองโดยต้องบอกว่าพี่แขก นะครับแล้วก็พี่เล็กนี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ อือหือเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะช่วยกันแต่ง
นะเขานำมานำเสนอมันแบบฟังสบายสบายสไตล์ folk song
ค่ะ ค่ะ
ยังมีต่ออีกแต่ตอนนี้ที่จะไปเจอกับการแสดงในชุดอื่นๆของตำบลต่างๆแล้วก็เจ้าหน้าที่พบกับตำบลวังเสือฟังให้อิ่มหนำสำราญฟังให้เบื่อกันไปข้างเลย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนและช่วงนี้ผมว่าข้างหลังเราพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
โอเค
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆเยาวชนตำบลบางเสือครับ
ค่ะ